พันเอกเดชาธรสายหยุด รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจชัยยานุภาพกองกำลังผาเมือง ร่วมกับนายอำเภอฝางฝ่ายปกครองตชดสามสามสี่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแถลงข่าวการตรวจยึดยาบ้าจำนวน หนึ่งแสน เม็ดสืบเนื่องจากทางกองบังคับการควบคุมสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดที่สองกองกำลังผาเมืองได้ตั้งจุดตรวจจุดสกัดชั่วคราวบริเวณบ้านปางปอยตำบลแม่คะอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
ชุดปฏิบัติการได้ยินเสียงยนต์กระสอบห่างจากจุดตรวจประมาณ ห้าสิบ เมตร จึงเข้าตรวจสอบ พบกระสอบสีรุ้งดัดแปลงเป็นเป้สะพายหลังห่อหุ้มด้วยถุงพลาสติกสีดำจำนวนหนึ่งกระสอบ ภายในบรรจุยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าจำนวน หนึ่งแสน เม็ด ส่วนกระ ส่วนกลุ่มขบวนการค่ะก็อาศัยความชำนาญหลบหนีเข้าเข้าพื้นที่ดังกล่าวไปได้ ส่วนชุดปฏิบัติการได้นำยาเสพติดที่ได้ตรวจยึดทั้งหมดส่งให้กับพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรฝาง เพื่อดำเนินการขยายผลผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ